โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในช่องนี้นะครับอยู่กับผม HEDkhom นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ <laughs> ก็นะครับวันนี้ผมจะมาแจกสูตรจูนเจ้ารถคันนี้เลยนะครับผมนี่ อาร์ แปด นั่นเองนะครับผม <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเป็นยังไงนะครับผมก็เป็นสูตรจูนใหม่นะครับอีกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปยังคลิปที่แล้วนะครับว่าเหมือนเขารีกล่องใหม่นะครับเพิ่มเพิ่ม point ให้เนาะก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะ ไป นี่แรงแรงมาก แบบแรงแบบแรงไม่รู้แรงไปไหนอ่ะ นี่มาเดี๋ยวพูดถึงข้อดีข้อเสียก่อนเลยเหมือนคันนี้นะครับรู้สึกว่าท้ายมันจะสะบัดสะบัดนิดนึงนะครับรู้เป็นอะไรเนาะเหมือนรถแบบมันไม่ใช่ handling เดิมกับอ่าตัว อาร์ แปด ตัวเก่านะครับที่แบบผมเคยจูนไปเนาะ มันรู้สึกแบบว่ามันแบบตูดมันเบาๆมากเลยนะครับเวลาเลี้ยวแรงๆเงี้ย ตูดมันจะสะบัดแบบวูดอะแบบเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเอออย่างเงี้ย มันจะสะบัดแบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง ผมก็พยายามแก้มาตลอดนะครับนี่ก็ก็แก้แล้วครับมันก็จะน่าจะได้ดีสุดเท่านี้แหละ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม มันเลี้ยวแบบเหมือนมันตูดสะบัดตลอดเลยนะครับมันก็แล้วแต่บางนะบางคนนะครับบางคนเขาก็ชอบนะครับแบบนี้ โอ้ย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  ซึ่งผมไม่ชอบรถที่ตูดสะบัดแบบนี้นะครับ ก็ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับที่อยากจะพูดเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับก็ วงเลี้ยวก็เดี๋ยวลองให้ดูแบบนี้เลยนี่เดี๋ยวผมขอเงียบๆไว้นะแต่จะขับดีๆอ่ะ ย้ำทุกคลิปนะครับว่าขับดีๆแต่ก็ชนทุกคลิปเหมือนเดิม <laughs> ย้ำเพื่อ เดี๋ยวเลี้ยวแบบไม่ต้องนะครับแบบไม่ต้องเบรกดูนะครับ เลี้ยวได้อยู่นะ โอ้ยแล้วใครวะเนี่ย วาย ลื่น ไปต่อ นี่ไป เออเราไม่ลงเนินน่ะโอ้ยลื่น ไป เดี๋ยวจะลองดูใหม่ๆเลยนะครับเดี๋ยวมีข้อผิดพลาดให้ทุกคนเห็นอยู่แล้วนะครับในคลิปนี้ จะเอาไปปรับแก้ได้นะครับแบบเป็นเป็นแนวทางอะไรเงี้ยในการทำนะครับ โอ้ย เฮ้ยชนอีกแล้ว นี่ ว่า ว่า เก็บเนินทีครับกระเด็นเลยไม่ไหว ก็นะครับวงเลี้ยวก็ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองความเร็วสูงสุดกันดีกว่านะครับไป ก็นะครับเดี๋ยวเรามาลองความเร็วสูงสุดกันดีกว่านะครับของเขาเจ้า Audi คันนี้นะครับดูดิ นี่ <laughs> ไป นี่นะครับเส้นที่ลองก็คือเส้นเดิมเลยครับคุ้นเคยนะครับถ้าใครดูคลิปผมนะครับ นี่เลย สนามกอล์ฟนั่นเอง สองร้อยห้าสิบนะครับโอ้ย จะถึงสามร้อยหรือเปล่ากลัวไม่ถึงมากเลยนะครับคันนี้ดูทรงไม่น่าถึงเฮ้ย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 อ่าถึงนะครับ ดูได้อยู่แล้วเนี่ย อุ้ยแรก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  ว้ายสองร้อยเก้าสิบเอ้ยสามร้อยเฮ้ย ว้าย ว้ายอ่ะ โคตรแรงอ่ะถึงสามร้อยด้วยคิดว่าไม่ถึงนะครับ ว้าว เราดูที่โซนนี้เส้นนี้จะวิ่งเท่าไหร่นะครับ สามร้อยยี่โอ้ ว้า เออ ไป มาดูสูตรจูนเราดีกว่านะครับว่าเราจูนยังไงเนาะนี่นะครับสูตรที่ผมใช้จูนก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมผมขยับวงเลี้ยวอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเพราะว่าเขาเพิ่ม point มานะครับเราก็ต้องไปเติมที่วงเลี้ยวนะครับรถเราจะได้ดีนะครับเลี้ยวคมนะครับ <laughs> ไม่น่าเกี่ยวหรอก ความเชื่อผมไงความเชื่อผมเออนั่นแหละก็นะครับเอาไปปรับใช้ได้นะครับอยากให้จูนรถอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ see you บ๊ายบายครับเจอกันครับบ๊ายบายไปแล้ว